เธอคิดว่าแค่ตัดผมลูกสะใภ้จะไม่มีผลอะไรแต่ 30 นาทีหลังจากนั้นทุกอย่างที่เธอเคยรู้กลับเปลี่ยนไป คุณจะไม่เชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อพ่อของลูกสะใภ้มาปรากฏตัว ความจริงที่มืดมิดจะทำให้คุณตกใจ แม่ผัวนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน แสงแดดบ่ายส่องกระทบเส้นผมที่เริ่มหงอก เธอถือกรรไกรเงินเงาในมือ ใบหน้าของเธอเรียบนิ่ง เยือกเย็น ลูกสะใภ้สาวนั่งก้มหน้าอยู่บนเก้าอี้เตี้ย มือของเธอกำชายกระโปรงแน่น สายลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นหอมของดอกมะลิจากสวนหลังบ้าน แม่ผัวเอื้อมมือมาแตะปลายผมยาวของหญิงสาว เธอต้องดูเรียบร้อยกว่านี้ เธอพูดเสียงเรียบ กรรไกรเริ่มขยับ เสียงกรอบแกรบดังทุกครั้งที่เส้นผมถูกตัด ผมยาวสีดำสนิทร่วงหล่นลงบนพื้นซีเมนต์ ลูกสะใภ้ขมวดคิ้วน้ำตาซึมขึ้นที่ขอบตา เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่หลับตาแน่น เสียงนกร้องจากต้นไทรหน้าบ้านฟังดูห่างไกลและเย็นเยือก แม่ผัวตัดผมต่ออย่างไม่รีบร้อน ท่ามกลางความเงียบที่หนักอึ้ง 30 นาทีผ่านไป ผมของหญิงสาวสั้นเหนือบ่า เธอดูราวกับคนละคน ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน ชายวัยกลางคนในเสื้อเชิ้ตขาวก้าวลงจากรถ เขาคือพ่อของหญิงสาว ใบหน้าของเขานิ่งเฉยแววตาเย็นชา เขาก้าวเข้าไปในบ้านโดยไม่พูดสักคำ แม่ผัวชะงักกรรไกรในมือสั่นเล็กน้อย ชายคนนั้นหยุดอยู่หน้าประตู หันมามองหน้าลูกสาว สายตาเขาหยุดนิ่งอยู่ที่ผมที่ถูกตัดสั้น เงียบ ไม่มีใครพูดอะไร จู่ๆเขาก็เอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ และดึงบางอย่างออกมา วัตถุนั้นแวววาวเมื่อสะท้อนกับแสงแดดบ่าย แม่ผัวเบิกตากว้าง ลูกสะใภ้หายใจไม่ทั่วท้อง เขายกของสิ่งนั้นขึ้นช้า หาหะ มันคือกรรไกรอีกเล่ม เงาวับและดูใหม่เอี่ยม เขาก้าวเข้าไปช้า หาหะ เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้อง แม่ผัวถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือยังคงกำกรรไกรแน่น เขาหยุดยืนตรงหน้าหญิงสาว เงาสะท้อนของเขาทอดยาวบนพื้นบ้าน จากนั้นเขาก็ยื่นกรรไกรให้ลูกสาว ตัดผมพ่อ เสียงเขานิ่งและหนักแน่น หญิงสาวเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ ให้ตัดผมพ่อ เธอไม่เข้าใจ แม่ผัวมองสลับไปมาอย่างงุนงง เขาค่อยๆนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเดียวกับที่เธอเคยนั่ง ถอดแว่นตาออก วางไว้ข้างตัว พ่ออยากรู้ว่ามันรู้สึกยังไง น้ำเสียงของเขาแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่เย็นเฉียบ หญิงสาวมือสั่น เธอรับกรรไกรมาช้า หาหะ แม่ผัวยืนนิ่ง ขากรรไกรเริ่มสั่น เธอเห็นลูกสะใภ้เอื้อมมือมาจับผมของพ่อ แล้วกรรไกรก็เริ่มขยับ เสียงกรอบแกรบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันฟังดูหนาวเย็นกว่าเดิม แม่ผัวหน้าซีด ราวกับทุกเส้นผมที่ถูกตัดนั้นกรีดลงไปในจิตใจเธอเอง สายตาของชายคนนั้นมองตรงไปที่แม่ผัว นิ่ง แน่วแน่ ลูกสะใภ้ตัดต่อไปเงียบ หาหะ ไม่มีใครพูดอะไร ทุกอย่างเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาแขวนเดินติ๊กตอก แสงแดดค่อยๆเปลี่ยนสี เงาบนพื้นเริ่มยาวขึ้น หญิงสาวหยุดมือลง วางกรรไกรไว้ข้างตัวพ่อ เขาลุกขึ้นช้า หาหะ ผมข้างหนึ่งหายไปจนเห็นหนังศีรษะ แม่ผัวเบือนหน้าหนี เขาเดินเข้าไปหาเธอ ช้าแต่มั่นคง จนมายืนตรงหน้า และพูดว่า รู้สึกยังไงเวลามีคนตัดตัวตนของเราทิ้งไปโดยไม่ถามสักคำ เสียงของเขาไม่ดัง แต่กรีดลึกเข้าไปในอากาศรอบตัว แม่ผัวเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ฉันแค่ แต่เขายกมือขึ้น เป็นสัญญาณให้เธอหยุดพูด เธอคิดว่าเธอมีสิทธิ์แค่ไหน ดวงตาของเขาวาววับ แววตาไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความผิดหวังลึกสุดใจ แม่ผัวยืนตัวแข็ง ลูกสะใภ้ยังนั่งนิ่งราวกับเวลาหยุดเดิน เสียงนกจากต้นไทรเงียบลง แม้แต่สายลมก็เหมือนจะหยุดพัด เขาหันกลับไปหาลูกสาว ไปเก็บผมของลูกขึ้นมา เธอมองหน้าเขาน้ำตาคลอเบ้า เก็บมันไว้เตือนใจว่าเธอคือใคร แม่ผัวเริ่มตัวสั่น ริมฝีปากเธอขยับจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ชายคนนั้นเดินไปหยุดตรงหน้ากรรไกรที่แม่ผัวถือ เขายื่นมือออกไป ค้างอยู่ตรงนั้น รอให้เธอตัดสินใจเอง แม่ผัวลังเล แต่ในที่สุดเธอก็ยื่นมันให้เขา ปลายนิ้วทั้งสองสัมผัสกันชั่ววินาที เย็นเยือก เขาหยิบกรรไกรมาแล้วเดินกลับไปเงียบ หาหะ แต่ก่อนจะก้าวออกจากบ้าน เขาหยุดตรงกรอบรูปครอบครัวที่แขวนบนผนัง มองมันอยู่ครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า ครอบครัวไม่ใช่สิ่งที่เอาอำนาจมากำหนดได้ เสียงของเขาแผ่วเบา แต่หนักแน่นกว่าคำพูดใด แม่ผัวหันมามองกรอบรูป ในภาพมีเขาภรรยาผู้ล่วงลับ ลูกสาวตอนเด็ก และเธอยืนอยู่ข้างหลังยิ้มจาง หาหะ เขายืนมองภาพนั้นเนิ่นนาน เหมือนความทรงจำในรูปยังหายใจอยู่ ถ้าแม่ยังเห็นลูกเราเป็นของตกแต่งชีวิตแม่ เขาหันมามองตรง หาหะ ก็ไม่ต้องอยู่ในภาพนี้อีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงกลางอก แม่ผัวทรุดนั่งลงช้า หาหะ มือกุมอกน้ำตารื้น ลูกสะใภ้เดินไปหาพ่อ ยื่นมือไปแตะเบาๆที่แขนเขา เขาหันมามองลูกสาว ยิ้มเล็กๆอย่างอ่อนล้า จากนั้นเขาก็เดินออกจากบ้านไป เสียงฝีเท้าเงียบลงทีละก้าว เหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักๆของแม่ผัว เธอหันไปมองพื้น เศษผมสีดำยังเกลื่อนอยู่ เหมือนฝันร้ายที่จับต้องได้ เงาของหญิงสาวสะท้อนในกระจกใกล้ประตู ผมสั้นเหนือบ่า แววตาคมชัดขึ้นกว่าเมื่อเช้า แม่ผัวเอื้อมมือไปแตะกรอบรูปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป เธอไม่รู้ว่ามันคือความเงียบ หรือว่าการสูญเสียบางสิ่งไปอย่างถาวร มือของแม่ผัวค้างอยู่ที่กรอบรูป ปลายนิ้วเย็นเฉียบ หัวใจเต้นช้าลงราวกับโลกหยุดหมุน เธอหันกลับมามองรอบบ้าน ผ้าม่านสีขาวปลิวไหวเบา หาหะ เสียงลมลอดผ่านหน้าต่างแคบ หาหะ แต่มันไม่เหมือนเดิม บ้านหลังนี้เคยเงียบ แต่ไม่เคยว่างเปล่าแบบนี้ เธอลุกขึ้นช้า หาหะ เดินไปยืนหน้ากระจกบานใหญ่ที่แขวนอยู่ใกล้ประตู เงาของตัวเองในกระจกดูแก่ลงหลายปี ผมเริ่มขาวชัดเจน ใบหน้าเรียบตึงกลายเป็นแววเหนื่อยล้า เธอยื่นมือแตะกระจก สัมผัสเย็นวาบ ภาพสะท้อนของลูกสะใภ้ยังอยู่เบื้องหลัง ยืนมองเธออยู่เงียบ หาหะ ไม่มีคำพูด ไม่มีสีหน้า มีเพียงแววตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน มั่นคง แข็งแรง และห่างไกล แม่ผัวอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลมหายใจติดขัดที่ลำคอ เธอกลืนน้ำลาย และในวินาทีนั้น เธอก็รู้ว่าสิ่งที่ถูกตัดออกไป ไม่ใช่แค่เส้นผม มันคือความเชื่อ ความเคารพ และความผูกพันที่เธอเคยมี หรืออาจเคยเข้าใจว่าเธอมี เสียงโทรศัพท์ในห้องนั่งเล่นดังขึ้น ดึงเธอกลับมาจากกระจก เสียงดังยาวและไม่หยุด เธอก้าวเข้าไปอย่างลังเล หยิบหูโทรศัพท์ขึ้นแนบหู แต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับ มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา จากปลายสาย แม่ผัวนิ่งฟัง ลมหายใจปลายสายนั้นสม่ำเสมอ ช้าชัดเจนและเยือกเย็น เธอกลืนน้ำลายอีกครั้ง ใคร เสียงเธอเบาและสั่น ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหายใจที่ยังคงอยู่ ความเงียบแทรกซึมเข้ามาในห้องเหมือนหมอกหนา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ช้าชัดเหมือนกระซิบข้างหู อย่าแตะลูกฉันอีก แม่ผัวเบิกตากว้าง มือที่ถือหูโทรศัพท์สั่นระริก เสียงจากปลายสายหยุดลงทันที กลายเป็นสัญญาณว่าง ติดติด เธอวางสายลงช้า หาหะ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู หญิงสาวยังคงยืนอยู่เงียบๆตรงมุมห้อง ไม่ขยับ ไม่พูด แม่ผัวหันกลับไปมองอีกครั้ง และเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงาสะท้อนของลูกสะใภ้ในกระจก หายไปแล้ว แม่ผัวก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว มือที่วางอยู่บนตู้ไม้ข้างกระจกเย็นเฉียบ เธอมองไปยังมุมห้องที่ลูกสะใภ้ยืนอยู่เมื่อครู่ ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงประตูเปิด ไม่มีแม้แต่เงา เธอกวาดตามองไปรอบบ้านอย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกอก ห้องทั้งห้องกลับมาเงียบอีกครั้ง เงียบอย่างผิดปกติ ผิดปกติเหมือนตอนก่อนพายุกระหน่ำ เธอพยายามสูดหายใจเข้าลึก หาหะ แต่ลมหายใจติดขัดกลางอก แล้วสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง เส้นผมสีดำ ที่เธอเพิ่งตัดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ตอนนี้วางเรียงเป็นวงกลมบนพื้น เหมือนมือใครบางคนจงใจจัดไว้ วงกลมแน่นแป๊ะ สมบูรณ์ กลางวงไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า แต่แม่ผัวกลับรู้สึกได้ว่าบางสิ่งอยู่ตรงนั้น เธอไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้ เหงื่อเริ่มซึมที่ไรผม เสียงนาฬิกายังคงเดินติ๊กติ๊กอย่างเย็นชา แล้วเสียงอีกเสียงก็ดังขึ้นจากข้างหลังเธอ เบาและชัดเจน แม่ไม่ควรทำแบบนั้นตั้งแต่แรก แม่ผัวแข็งทื่อ ร่างกายไม่ขยับแม้แต่นิ้วเดียว เสียงนั้นมาจากด้านหลัง ชัดเจนจนรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เป่ารดต้นคอ เธอค่อยๆหันหน้าไป ช้า มากพอให้หัวใจเต้นแต่ละครั้งเหมือนระเบิด ในเงาสลัวของบ้าน เธอเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่หลังม่านบาง หาหะ ร่างนั้นไม่ขยับ แต่เธอรู้ว่ามันกำลังจ้องมาที่เธอ แม่ผัวก้าวถอยหลังอีกก้าว เสียงพื้นไม้ลั่นเอียดใต้ฝ่าเท้า ลูกฉันไว้ใจแม่ เสียงนั้นพูดอีกครั้ง คราวนี้ดังขึ้น และเจ็บลึก เหมือนคมมีดกรีดผ่านกลางหัวใจ แม่ผัวเริ่มหายใจถี่ มือเธอกุมอกแน่น แต่ไม่มีความอบอุ่นใดในร่างกายอีกแล้ว ม่านขยับ ลมพัดเข้าอย่างไม่มีที่มา ร่างนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากหลังม่าน แต่แสงในบ้านหรี่ลง ราวกับหลอดไฟกำลังกลั้นหายใจ จนเมื่อร่างนั้นก้าวพ้นผ้าม่าน แสงทุกดวงในบ้านดับลงพร้อมกัน ความมืดเข้ากลืนกินทุกอย่างในพริบตา แม่ผัวยืนตัวแข็งอยู่ท่ามกลางความเงียบงัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น และเสียงหายใจของบางสิ่งที่อยู่ไม่ไกล เธอพยายามเรียกชื่อ พยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงจากลำคอไม่ยอมออกมา แค่ลมหายใจที่สั่นระริก จากมุมหนึ่งของห้องมีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น กรอบกรอบ เหมือนใครบางคนเดินผ่านเศษผมที่วางเป็นวงกลม กลิ่นบางอย่างลอยมาในอากาศ กลิ่นน้ำอบจางๆปนกลิ่นผมไหม้ กลิ่นคุ้นเคยที่แม่ผัวจำได้ดี มันคือกลิ่นเดียวกับวันที่ลูกสะใภ้แต่งงานเข้าบ้านนี้ ความทรงจำไหลบ่าเข้ามาในหัวเธออย่างรวดเร็ว รอยยิ้มแรก คำสัญญา คำพูดของผู้ชายที่เธอเคยดูถูกว่าอ่อนแอ อย่าทำให้ลูกฉันเสียน้ำตา เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง ชัดเจนคราวนี้ดังอยู่ข้างหูเธอ แม่ผัวร้องลั่น แต่เสียงนั้นกลับไม่ออกมาจากปาก ราวกับบ้านทั้งหลังดูดกลืนทุกเสียงไปหมด แล้วไฟในบ้านก็กลับมาติดอีกครั้ง กระพริบแวบหนึ่งก่อนจะสว่างเต็มที่ แม่ผัวยืนอยู่คนเดียวกลางห้อง ไม่มีใครอยู่ ไม่มีร่างไม่มีเงา แต่ผมที่วางเป็นวงกลม หายไปหมด แม่ผัวมองไปรอบๆบ้านด้วยสายตาที่เบิกกว้าง ทุกสิ่งดูเหมือนจะกลับสู่สภาพเดิม แต่ความรู้สึกในอากาศยังคงหนาแน่น เหมือนบางอย่างที่ไม่เคยหายไป แต่หายไปจากสายตาของเธอ ใจของเธอยังคงเต้นแรง เธอพยายามดึงตัวเองกลับสู่ความเป็นจริง แต่ภาพของลูกสะใภ้ร่างที่หายไปยังติดอยู่ในใจ ฝ่ามือที่เหงื่อเย็นเยียบกำแพงไว้แน่น แม่ผัวยังไม่กล้าหันไปมองทางประตู รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืด เธอก้าวไปข้างหน้าอย่างช้า หาหะ เท้าของเธอเสียงดังในห้องที่เงียบสนิท และเมื่อเธอถึงมุมห้อง สิ่งที่เธอเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น หน้ากระจกบานใหญ่ สะท้อนภาพของตัวเธอ และข้างหลังภาพของลูกสะใภ้ยืนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่เคยรู้จัก ดวงตาของเธอจ้องมาที่แม่ผัว เหมือนรู้ดีถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ร่างของลูกสะใภ้ในกระจกเริ่มขยับ เชื่องช้า เหมือนกลายเป็นส่วนหนึ่งของความมืดนั้น ทำไม เสียงของแม่ผัวยังสั่นเครือ น้ำตาเริ่มไหลลงมา ลูกสะใภ้ในกระจกยิ้มให้เธอ ยิ้มที่แห้งแล้งไร้อารมณ์ ทำไมท่านถึงทำแบบนี้ คำพูดนั้นเหมือนฝังอยู่ในจิตใจของแม่ผัว และในที่สุด ภาพในกระจกก็เริ่มสลายหายไป เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ที่นั่น ในความเงียบที่มืดมิดอีกครั้ง เธอรู้แล้วว่าภาพที่หายไปนั้น มันไม่ใช่แค่ร่างกายของลูกสะใภ้ แต่มันคือสิ่งที่เธอได้ทำลงไป และไม่สามารถย้อนกลับมาได้ แม่ผัวยืนอยู่ในความเงียบที่หนาวเย็น เธอหายใจถี่ขึ้นอีกครั้งพยายามสูดอากาศให้เต็มปอด แต่ทุกลมหายใจกลับเหมือนติดขัด เหมือนมีก้อนหินหนักๆที่บดขยี้อยู่ในอก เธอหันไปมองรอบๆ บ้าน ทุกอย่างกลับเป็นปกติ ไม่มีเสียงแปลกประหลาด ไม่มีเงาของลูกสะใภ้ แต่ความรู้สึกที่อบอวลอยู่ในอากาศนั้นยังคงเดิม ราวกับมีบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็น แต่กลับสัมผัสได้ เธอเดินไปที่ประตูบ้าน เปิดมันออกช้า หาหะ แสงจากภายนอกที่แย้มเข้ามาเบาบาง เหมือนแสงสุดท้ายของวัน ถนนหน้าบ้านว่างเปล่า ไม่มีรถไม่มีคน เพียงแต่ความเงียบที่ห่อหุ้มทุกสิ่ง แม่ผัวยืนอยู่ตรงนั้นสักพัก เสียงลมหายใจของตัวเองดังก้องในหู ในที่สุดเธอก้าวออกไปข้างนอก แต่พอเท้าของเธอกระทบพื้นดิน เธอรู้สึกได้ทันทีว่า อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นกำลังเฝ้ามองเธออยู่ เงาของตัวเองค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นดิน เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงมันไป แม่ผัวหันกลับไปมองอย่างตกใจ ภาพทุกอย่างเริ่มหมุนวน กลายเป็นความมืดที่ดูดกลืนทุกสิ่ง เธอพยายามร้องเรียก แต่ไม่มีเสียงใดออกมาจากปาก ในวินาทีนั้นเอง เธอเห็นเงาคุ้นเคยยืนอยู่ข้าง หาหะ ลูกสะใภ้ที่ยิ้มให้เธออย่างนิ่งเงียบ แล้วพูดว่า ทุกสิ่งที่ทำไปมันไม่มีวันย้อนกลับได้ เสียงของลูกสะใภ้แผ่วเบาแต่ดังก้องในหัวแม่ผัว ทุกสิ่งที่ทำไปมันไม่มีวันย้อนกลับได้ คำพูดนั้นดั่งเชือกที่มัดหัวใจแม่ผัวเอาไว้แน่น เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของคำเหล่านั้น มันเหมือนกับการตัดสินชะตาชีวิตตัวเองไปแล้ว แม่ผัวก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เท้าของเธอกระทบกับก้อนหินเล็กๆบนพื้น เสียงกรอบแกรบดังขึ้น แต่เธอกลับไม่ได้ยินเสียงนั้นจริง หาหะ เพราะความรู้สึกมันแยกออกจากการรับรู้ทั้งหมด เธอเงยหน้าขึ้นไปมองลูกสะใภ้ที่ยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มของลูกสะใภ้ยังคงเหมือนเดิม แต่แววตากลับเย็นชาและไม่เคยมีความอบอุ่น เหมือนเธอไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่เคยรักและเคารพ แม่ผัวยืนตะลึงอยู่ในความเงียบ แล้วทันใดนั้น เงาของลูกสะใภ้เริ่มละลายหายไป เหมือนกับเธอไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเลย แม่ผัวพยายามเรียกชื่อ ไม่อย่าไป แต่คำพูดนั้นขาดหายไปในอากาศ ร่างของลูกสะใภ้หายไปในความมืด เหลือเพียงแสงสีส้มจากท้องฟ้า ที่เริ่มมืดลงเรื่อย หาหะ แต่แล้วมีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากมุมมืดของบ้าน เสียงเดินเบาๆที่คุ้นเคย เสียงก้าวเดินของผู้ชายคนหนึ่ง แม่ผัวยืนมองด้วยความตกใจ จากมุมมืดที่เธอไม่เคยเห็น เงาของชายคนหนึ่งเริ่มปรากฏ ชายที่มีท่าทางคุ้นเคย ในที่สุดเขาก็ก้าวออกมาจากเงา พ่อของลูกสะใภ้เขามองแม่ผัวยิ้มเล็กน้อย ถึงเวลาแล้ว คำพูดนั้นเหมือนมีดที่แทงลงกลางอก แม่ผัวไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เพียงแต่ยืนตัวแข็งทื่อ ดวงตาของเธอมองไปยังเขาอย่างหลอน แล้วเขาก็ยิ้มอีกครั้ง ถึงเวลาที่คุณจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่การตัดผม แต่มันคือการปลดปล่อยทุกสิ่ง ที่คุณเคยยึดถือมา คำพูดนั้นดั่งคำพิพากษา แม่ผัวเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่หนักหน่วงในจิตใจ และในที่สุด เธอก็ยอมรับความจริงทั้งหมด สิ่งที่เธอทำ มันไม่สามารถย้อนกลับได้ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ที่เธอไม่สามารถหลีกหนีได้ พ่อของลูกสะใภ้ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าแม่ผัว แสงจากท้องฟ้าเริ่มมืดลง แต่แสงในสายตาของเขากลับยังคงแผ่ร้อน เหมือนแสงสุดท้ายก่อนความมืดจะกลืนกินทุกสิ่ง แม่ผัวยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงน้ำหนักของทุกคำพูด ทุกการกระทำที่เคยเกิดขึ้น มันเหมือนกับวงจรที่ไม่อาจหลุดออก ร่างของเธอเริ่มสั่นน้อย หาหะ แต่ความเงียบกลับยิ่งทำให้ทุกสิ่งหนักขึ้น ในที่สุดแม่ผัวยอมพยักหน้าเบา หาหะ เหมือนยอมรับชะตากรรมที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พ่อของลูกสะใภ้ยิ้มขึ้นอีกครั้ง ยิ้มที่ดูเหมือนจะผ่อนคลาย เหมือนเห็นว่าเธอเริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว บางทีการปลดปล่อยคือการยอมให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น เสียงของเขานิ่งและแผ่วเบา แต่เหมือนจะดังก้องในหูแม่ผัว เธอพยายามกลืนความรู้สึกหลายอย่างที่กำลังพลุ่งพล่านในใจ และในวินาทีที่เธอคิดว่าเธอไม่สามารถรับมันได้ เขาก็หันหลังเดินไปเงียบ หาหะ พ่อของลูกสะใภ้หายไปในความมืด เหมือนเขาไม่ได้มีตัวตนอยู่ในตอนนี้ แม่ผัวยืนนิ่งอยู่ในบ้านที่ยังคงเต็มไปด้วยความเงียบ แต่เธอเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างได้เปลี่ยนแปลงไป เหมือนการเดินทางที่ยาวนานจบลง และความจริงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต ก็คือการยอมรับว่าทุกสิ่งมันไม่สามารถย้อนกลับได้ เธอหันไปมองที่กรอบรูปในห้อง ภาพของลูกสะใภ้ยังคงอยู่ในนั้น ยิ้มสดใสเหมือนวันแรกที่เธอเห็น แต่ตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจ มันไม่ใช่แค่ภาพในกรอบ มันคือการปล่อยให้ทุกคนมีชีวิตของตัวเอง แม่ผัวหายใจเข้าลึก น้ำตาหยดลงจากขอบตา แต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะในที่สุด เธอก็เข้าใจ บางครั้งความรักก็ไม่ใช่การยึดครอง แต่เป็นการปล่อยให้ไป และปล่อยให้มันเป็นไปตามเส้นทางของมันเอง จากนั้นเธอเดินไปที่ประตู เปิดมันออก และยืนมองท้องฟ้าที่มืดลง ที่นี่ ในความเงียบที่สวยงาม เธอปล่อยให้ทุกสิ่งล่วงผ่านไป เหมือนการเริ่มต้นใหม่ และเธอก็พร้อมที่จะเดินต่อไป